สวัสดีครับอยู่พี่อาร์มนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Stickman Battle นั่นเองนะ Stickman Battle นะครับ ไม่ใช่ Stick War Legacy นะ คนละเกมกัน โอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันต่อครับ ตอนนี้ก็อยู่เลเวลที่ 5 แล้ว เอาข้ามไปเลยครับ ไปที่อัปเกรด ไปเอาที่นักธนูต่อครับ มาได้2เลเวล ได้นักธนูมา 2 ระดับนะครับ โอเค ประมาณนี้ก่อนนะครับ เพิ่มนักธนูมาได้2เวลนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อแล้วครับ โอเค ดูโหมดนะครับทำลายรูปปั้นของฝั่งตรงข้ามนั่นเอง เอาอะไรมาก่อนดี เอาซอสบอร์ดมาก่อน 1 ตัว ตามด้วยนักธนูแล้วกันเนาะ วันนี้ลองเล่นแนวนี้บ้างนะครับ รู้สึกอัปเดตใหม่จะเปลี่ยนเมนูอะไรใหม่นะครับ ด้านล่างนี้เห็นไหมครับผม สามารถที่จะสั่งโจมตีตั้งรับได้ตามปกตินะ มีแอนิเมชันใหม่ด้วยหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นกระโดดแทงนะครับ ตอนนี้นักธนูมาแล้ว เราสั่งโจมตีสิ เดี๋ยวดูกันว่าเอาตายซะก่อนนะครับ ไม่เป็นไรนะธนูเราแรงอยู่แล้วนะครับ แรงกว่าเขาหน่อยนึง หน่อยนึงจริงๆด้วย โอเค กลับบ้าน จะกลับดีไหมวะเขาน่าจะบุกเรามั้ง บุกกลับครับ อยู่อย่างนี้ ถอย ยิง ถอย โอเค หันกันไปยิง ถอย ในเมื่อเรา control ฮีโร่ไม่ได้ใช่ไหม เราก็ต้องใช้วิธีนี้เอา มันก็จะแลแบบ ป่วนๆหน่อย หันก็ไปยิง โอเค ประมาณนั้น เหมือนการโจมตีครั้งแรกครับ เขาจะกระโดดกระโดดกระโดดแทง เดี๋ยวดูอีกทีมีแอนิเมชันใหม่เพิ่มขึ้นมา โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ก็ถือว่าเป็นมีการพัฒนามากขึ้นนะครับ แต่ก็ยังไม่สามารถ control unit ได้เช่นเคยนั่นเอง คนขุดแร่ก็มีแอนิเมชันเพิ่มขึ้นมานะ มีขุดมือเดียวด้วยนะ มีขุด2มือ เข้าท่าครับ เข้าท่า เข้าท่า ดีไซน์ได้โอเค ก็เรียกว่า มีการพัฒนามากขึ้นนั่นเองนะ เอาซะหน่อย เอาซะหน่อย เดี๋ยวเขาจะเหงาครับ กลัวฝั่งแดงเหงา ฝั่งดำบุกหน่อยแล้วกัน จะเหงาหรือเปล่า เราเองจะเหงาเองหรือเปล่าครับ ลักษณะฝั่งแดงก็โหดเอาเรื่อง แต่บั๊กนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ บั๊กกลับบ้านอะบั๊กที่คอมมันจะกลับบ้านแล้วเรากดตั้งรับอะครับ เนี่ยยังมีเหมือนเดิม ยังมีเหมือนเดิม ยังไม่โดนแก้ อย่าแก้เลย <laughs> บั๊กแบบนี้มันทำให้เราชนะง่ายดี เอาให้แตกเลยแล้วกันเนาะ เลเวล 5 ครับ อยากรู้ว่าเลเวลถัดไปจะเป็นยังไงละ ธนูครองสนามรบครับ โชว์โอเค อย่าเพิ่งกลับบ้านนั่นแหละ อย่าให้มันกลับครับ จริงๆผู้พัฒนาเขาน่าจะรู้นะว่ามีบั๊กตัวนี้อยู่ แต่ว่าเขาก็คงเลือกที่จะไม่แก้ในตอนนี้มั้งครับ เขาก็พยายามเรียกคนมาสู้นะ แต่ว่าเขาสู้เราไม่ได้ เพราะเงินเราแพ้ เอ้ย เงินเขาแพ้นะครับ ก็น่าจะชนะแบบสบายๆ ด่านมันยังไม่ยากนะครับ unit ยังไม่หลากหลาย รอมีพวกสเปียร์ตอนมาก่อน อ้าว ทัพเสริมมาครับ ทัพเสริมมาถอยก่อน ถอยสิเพื่อน ถอย ไม่ถอยครับ ไม่ถอยก็ตายไป กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยเขาไล่เรามานะครับ หันกลับไปยิง นั่นแหละ นั่นแหละบุก นักธนูเราเยอะกว่าไม่กลัว เยี่ยม ทัพเสริมมันหมดแล้วมันไม่น่าจะมีพิษสงอะไรแล้วมั้ง ชนะแล้วล่ะ โหมดตัวต่อตัวทำลายรูปปั้นฝั่งตรงข้ามนะครับ ได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวจะไปทำลายให้ โอ้คราวนี้เปิดมาด้วยนักธนูแฮะบุกเลยหรือเปล่าบุกเราเลยหรือเปล่าบุกครับบุกก็สู้ครับไม่เป็นไรช่างมัน เขานักธนูหนึ่งคนเรามีซอสวาดน่าจะอ้าวทำไมไม่ตีเขาล่ะเพื่อน มันจะแพ้ก็อย่างนี้แหละเพื่อน ถอยก่อน เอาครับเอา Castle Archidon มายิงป้องกันก่อน โอเคตายหมด ตายหมดออกมา มันบ่อยอดเยี่ยมเลยครับแบบนี้ ฝั่งโน้นมีซอสวาดหนึ่งคนในขณะที่ก็มีคนขุดแร่อีกมากมาย ชึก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  ไม่ได้แรงเลยกระโดดแทงเนี่ยฟันธรรมดายังจะแรงกว่าอีก ในช่วงนี้ยังบั๊กคอมกลับบ้านไม่ได้นี่ยังมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรีบเล่นให้ไกลที่สุดนะ เพื่อใช้บั๊กนี้ให้คุ้มนั่นเอง เกิดผู้พัฒนาเขาแบบนึกขึ้นได้ว่าต้องแก้บั๊กนี้แล้วเขาแก้ขึ้นมานี่เราจะลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรีบใช้บั๊กนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเอง เดี๋ยวถอยกลับมาก่อนให้ นักธนูมันพ้นป้อมก่อน ค่อยกลับไปสู้ ไม่ยอมให้นักธนูยิงฟรีครับ เอาฆ่ามัน นั่นแหละไปไหนนักธนู ไม่ยอมให้นักธนูยิงฟรี เยี่ยมเยี่ยมมากนั่นแหละครับ โอเคตีป้อมได้นักธนูมีอยู่3คนครับช่วยกันยิงในขณะที่นักดาบมีเยอะถอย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  นักธนูยิงฟรีครับไม่เอาไม่เอาไม่เอาถึงคนจะเยอะกว่าก็ไม่อยากตายนะครับ พอนักธนูมันออกมาปุ๊บพ้นป้อมปุ๊บมันหนีว่ะ หนีก็ไม่ให้หนีครับเราไม่ให้หนี อาจจะมีนักดาบตายไปบ้างก็ไม่เป็นไรเราสร้างใหม่ได้ทัพเสริมมาทำยังไงครับจะถอยก่อนดีไหมไม่ถอยหรอก สู้ไปเลยนักธนูเราเยอะแล้วนี่ เฮ้ยมันเยอะก็จริงแต่เขาก็เยอะว่ะ เอาไงดีครับถอยก่อนถอยแล้วกัน ถอยได้ก็ถอยก่อนนักธนู3ของเรามี4มี6มี6คนเราได้เปรียบเยอะเลยแหละ อ่ะจบเลย ไม่ปล่อยแล้ว ตึม เรียบร้อยเดี๋ยวจะลองเล่นไปเรื่อยๆนะครับดูว่าเมื่อไหร่นะครับจะมี unit ใหม่ๆออกมานะครับผม ตอนนี้นี่มีแค่ซอสวาดกับอาชิดอนเท่านั้นนะ มาละ อาชิดอนเข้ามาละ ถอยก่อนถอยรอจังหวะรอจังหวะเดี๋ยวมันก็เข้ามานั่นแหละให้มันตายไป แล้วเราก็ค่อยออกมากันให้มันกลับบ้านไม่ให้กลับเฮ้ยมันกลับได้ว่ะคราวนี้ ถ้ากลับก็กลับไม่เป็นไรเราก็บุกครับรออะไรครับคนได้เปรียบ 3-1 เลยนั่นน่ะ แทงเข้าไป ไม่ให้กลับโอเค โคตรขี้แกล้ง มันเป็นบั๊กที่แกล้งคอมได้ดีมาก เถื่อนสุดๆอย่ากลับ อย่ากลับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันถอยมันมาแบบนี้เราถอยก่อน ถอยแล้วตีนั่นแหละ แล้วตี อย่ากลับ ดีมากเชื่อฟังคำสั่งเราดีเหลือเกิน มาละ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 คนขุดแร่มันมาอีกแล้ว อย่ากลับเยี่ยม โอเคต้องใช้บั๊กนี้ไปเรื่อยๆครับ เพื่อทำให้ เราไปในด่านที่ไกล ได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับ อ่ะตีไปเรื่อยๆครับนักดาบเราก็ตีแรงอยู่เอาเรื่องแต่ที่แรงที่สุดคือนักธนูนะครับพี่อาร์มเน้นไปที่นักธนูนะมาละมาละมาละกำลังเสริมมันมาละถอยก่อนถอยก่อน กำลังเสริมมาแล้วก็ถอย สู้ ชึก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 โอ้เลือดไหลกันเป็นน้ำครับฝั่งนู้น เพราะว่าซอสวาดเรามีจำนวนเยอะกว่านะครับ เราไม่ต้องกลัว นักธนูเขา3ก็จริงแต่ว่าเรามีนักธนู 3-4 คนกลัวอะไร โอเคจบไปชนะ แน่นอนไม่ต้องสืบเพราะเขาไม่มีกำลังออกมาสู้กับเราแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ archer ของพี่อาร์มนี่ก็ max level แล้วนะเต็ม20แล้วนะครับยิงแรงมากๆเลย20เลเวลนี่คูณ5ก็100นะ damage ที่เพิ่มมาก็คือ100หน่วยนะครับ จัดว่าจำเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ทีนี้นะครับเราก็จะไปลุยด่านถัดไปนะครับเลเวลที่8นั่นเองยังคงเป็นภารกิจทำลายรูปปั้นฝ่ายตรงข้ามอยู่นะครับ แต่ต้องมาดูกันว่าคราวนี้จะมีอะไรพิเศษหรือไม่ ด่านเป็นด่านทะเลทรายครับ รูปปั้นเป็นสเปียตอนฮ่าเท่เลยมาดูกันว่านักธนูคนนี้จะทำอะไรกับเราไม่บุกอ๋อบุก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 มาบุกมา บุกมาแล้วหนี เอา Castle Archidon ยิงสู้เอาพอมันมีซอสวาดวิ่งมาเราก็เอาซอสวาดเราสู้ครับ ประมาณนั้น เราไม่เล่นอะไรซับซ้อน จะไปไหนล่ะฮะ โหคราวนี้มันหนีครับ หนีแบบหนีไปเลยครับ อ้าวตายไป ไม่รู้โดนอะไรอาจจะวิ่งชนกันตายนะครับเมื่อกี้นี้ไม่เห็นมีใครฟันเลยแต่ก็ล้มตายกันได้ หนีไปไหนเพื่อนอย่าหนีเราไม่ให้หนีครับ เราไม่ให้หนี ถอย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  ฆ่า spearton เอ้ยฆ่าซอสวาดก่อน นั่นแหละ ไม่ให้หนีครับ เน้นไปที่การฆ่า miner ครับ เขาโหดเขาโหด ด่านนี้มันสร้างเร็วเว้ย เออดีดีดี สนุกดีครับ ให้เขาสร้างเร็วๆบ้างเหอะ คือจะสร้างเร็วยังไงเงินก็ไม่มีสร้างอยู่ดีไง เพราะเราฆ่าคนเก็บแร่เขาหมดนะครับ ด้วยการใช้บั๊กห้ามกลับบ้านนั่นเอง ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบขี้โกงมาก แต่เราก็ทำนะครับ เพื่อชัยชนะของเรา มาละทัพเสริมมาละอู้ เดี๋ยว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 ถอยถอยถอยกลัวเขาหน่อยกลัวเขาหน่อยเขามีนักธนูนะครับ เอานักธนูให้เรามารับอยู่หน้าบ้านเราเนี่ยแหละ นั่นแหละประมาณนี้แหละ ให้ธนูมันได้ยิงบ้างครับ ให้ธนูเรายิงเขาบ้าง ไม่ใช่ให้ธนูเขายิงเราอย่างเดียว เออเรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนจีน โช หน้าหงาย รูปปั้นสเปียตอนต้องเป็นของเรา เฮ้ย มีคนเก็บแร่มาครับ เอาซะหน่อย เอาซะหน่อย เดี๋ยวเขาเหงา ฆ่ามัน เหงาไหมเพื่อน โอ้ไม่เหงาแล้ว มีตายไปเป็นเพื่อนคนอื่นนะครับผม ตายตามเพื่อนคนอื่นไปนั่นเอง ก็เป็นชัยชนะที่จัดว่าง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่มีบั๊กอะก็คงจะยากอยู่ โอเค ต่อไปเป็นเลเวลที่ 9 นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาเล่นต่อกันใน EP หน้านะครับผมแล้วสำหรับวันนี้พี่อาร์มและเกม Stickman Battle นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผม ยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม